อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
พี่โกรู้ไหมเราเป็นใคร
เป็นใคร
ที่แท้จริงแล้วเราเป็น คนขายกล่องสุ่ม <laughs> กล่องสุ่มกลับมาแล้วนะ กล่องสุ่ม Ponythshop เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่เลย โอ้โห รอบนี้มีมามากมายหลายอย่างเลย ที่สำคัญของที่เด็ดที่สุดที่ใครๆหลาย ๆ คนนะครับ อยากจะลุ้นนั่นก็คือ ตุ๊กตาบรา และรอบนี้นะฮะบอกเลยว่ามีของมาใหม่เต็มไปหมดเลย พวกแบรนด์เพสโตไม่ว่าจะเป็นเซเลอร์มูนดาบพิฆาตอสูรนะฮะจูจูสึไคเซนอ่ะพี่โก
ครับ
ยังไงยังไงความพิเศษยังไง
ความพิเศษรอบนี้ก็คือมีแต่ของใหม่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่และที่สำคัญคือนอกจากจะสุ่มว่าเราได้อะไรแล้วเนี่ย ข้างในเนี่ยก็ยังสุ่มในสุ่มอีก อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น lol โทคิโดกินะครับ รวมถึงมีกาชาปองของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีกล่องสุ่มด้วยใช่ไหมมีกล่องสุ่มเจ้าหญิงเอยนะครับ หรือว่า
มีสุ่มในสุ่มในสุ่มในสุ่ม
อ่ามีสุ่มในสุ่มนะครับ อันนี้เป็นขนมมาใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน
มันไม่มีขนม
มีขนมด้านในแล้วก็มีแบบของสุ่มด้วย
อ๋อมันมีแบบฝรั่ง สะสมของสุ่ม อ่า
ใช่นะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยในทุกๆกล่องเนี่ยก็ราคาสินค้านะครับ จะเกิน หนึ่งพัน บาทอย่างแน่นอน ให้สุ่มในราคาเดิมราคาเดียวเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
ไหนพาไปดูหน่อยว่าคร่าวๆว่ามีอะไรบ้าง
ได้ ได้นะครับอ่ะดูเลยไอ้อย่างเงี้ยมีท่านมุซานมีกล่องสุ่มเจ้าหญิง อุ้ยมีนิมเฟียตัวใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบนเพสโตเซรามูนเป็นคิวพอสเกตเซเลอร์จูปิเตอร์นะครับ มีนี่กล่องสุ่มเจ้าหญิงกับท่านอุซุย อันนี้มาใหม่เลย
ใช่
อันนี้คือใหม่ล่าสุดคือเพิ่งลงเลยแล้วมาเลยนะครับ
ใช่
ก็คือมาให้สุ่มกันเลยรวมถึงมี
นี่หลายคนบอกว่าเซเลอร์มูนเซเลอร์มูน
strap ของญี่ปุ่นด้วย
อ่ะเซเลอร์มูนก็มา
อาเซเลอร์มูนก็มาแอเรียลก็มาแกนดิสต้าในปกติกล่องเดียวก็แปดร้อยห้าสิบแล้วอะ
ใหญ่มากเต็มกล่องครับกล่องเลย
ใหญ่มากนี่นี่ยังนี่ยังมีตัวพวงกุญแจมีนาราบุญคือลุ้นลุ้นลุ้นไปอีก
อ่า
อ่าลุ้นลุ้นลุ้นไปอีกนะครับ แล้วก็จะมีแบบอ่ะรวมผสมกันก็มีนี่ท่านอุซุยมี lol ก็มีนะครับ ลูกพี่ก็มีมาพร้อมกับกล่องสุ่มอยากแกะจังเลยอะ
ของสุ่ม
<laughs> อยากแกะเองเลยนะคะอันนี้สุ่ม strap ด้วยแล้วก็มี Adorable นะคะมี lol มีรีเมนนะคะมีรีเมนนะครับตุ๊กตาบรายหุ้ยนั่นรุ่นพี่โกโจรุ่นพี่โกโจนะครับ
ไม่ใช่รุ่นพี่สิอาจารย์
อาจารย์โกโจ ซึ่งข้างในนั้นมีมีกล่องสุ่มด้วย
ใช
นะครับมีกล่องสุ่มอะไรรู้ไหมที่น่าสนใจอันนี้
่ อะไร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 
นี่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 เป็นตัว Hello Kitty and Friends ซึ่งตัวนี้เป็นตัวละลายน้ำไง
อ่า ก็คือต้องเล่นละลายน้ำก่อนถึงจะรู้ว่าเป็นตัวอะไร
ใช่ เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ก็ห้าร้อยแล้วห้าร้อยบวกหกร้อยห้าสิบเนี่ยพันร้อยแล้ว ยังมีนี่นาลบุญให้ให้สุ่มอีก นี่จะบอกว่า
ว่า
ตัวเซเลอร์มูนคือมีมากมายหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นมีทั้งเลจัง อามิจัง มาโกะจังนะแล้วก็มีอุซางิจัง
อ่า
ส่วนแบรนด์เพสโตที่เป็นแบบดาบพิฆาตอสูรนี่ก็มีทั้งเกียวเม มีมุยจิโร่ มีลุย มีอากาสะ คือมีมากมายหลายตัวละครเลย Adorable ก็มีหลายกล่องและตุ๊กตาบลายบอกเลยว่ามีหลายกล่องเลยนะครับ
แล้วรอบนี้ทำกี่กล่องพี่ไบร์ท
รอบนี้เหมือนเดิม ห้าสิบ กล่อง ห้าสิบ กล่องนะครับ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ ค่าส่งเท่าไหร่พี่โก
ห้าสิบบาทครับ
ค่าส่งเหมาจ่ายเลย ห้าสิบ บาทนะฮะ ก็ใครสนใจนะครับ ก็เข้าไปติดตามรายละเอียดสินค้าได้เลยที่เพจ Facebook และ Instagram ของ Pony ที เอช Shop ได้เลย เดี๋ยวพี่โกเนี่ยจะลงภาพพี่ไบค์ทำยังไง นะครับ แล้วก็เข้าไปจองเลขกันได้เลย จะมีเลข หนึ่งถึงห้าสิบ ใช่ไหมพี่โก
ห้าสิบให้ inbox จองนะ
อ่ะให้ inbox จองนะฮะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะฮะ ส่วนน้องๆ
จะลงขายจะลงขาย
จะลงขายวันไหน
วันที่สามครับ
อ่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ที่ร้าน Pony ที เอช Shop นะฮะ รวม Toy Zone เนี่ย
คอยโซน
Toy Market ของ Pony ที เอช Shop ของอะไรนะ ของพันทิพย์วานคือตอนนี้จะจะเหมาว่าทุกทุกร้านเนี่ยเป็นร้านของ
พอทิพย์งามวาน
Pony ที เอช Shop แล้วนะ วันที่ สาม สี่ ห้า นะครับ ก็มีกิจกรรมนะฮะ จัดรายการสินค้าราคาพิเศษรวมถึงมียูทูบเบอร์นะครับมา
ขึ้นเวที
ขึ้นเวทีให้น้องๆร่วมกิจกรรมกันมากมายหลายคนเลยทีเดียวรวมถึงพี่ไบค์ด้วยนะฮะ ใครที่สนใจก็สามารถมาซื้อกล่องสุ่มที่ร้าน และก็มาเล่นกิจกรรมที่ห้างพันทิพย์ได้เลยนะฮะ
ซื้อครบสามร้อยบาท
อ่ะลุ้นจับ
ลุ้นจับฉลากฟรีหนึ่งสิทธิ์
ใช่นะครับ
ถ้าซื้อเก้าร้อยก็ได้สามสิทธิ์
จริงเหรอ อ่าเลิศเลิศเลิศแบบนี้
จริง แต่ว่าแต่ว่าโปรโมชั่นสามร้อยฟรีหนึ่งสิทธิ์เนี่ยเฉพาะหน้าร้านเท่านั้น
อ่า นะครับ ก็ยังไงก็มากันได้นะครับ วันที่ สาม สี่ ห้า ธันวาคมที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ที่ชั้นหกพันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานนะครับส่วนวันนี้พี่แม่ทำอะไร
ใครอยากได้กล่องสุ่มก็
สั่งเลย
อดใจรอ
เร็วรีบไป
อดใจรอว่าถ้าเกิดพี่โกปล่อยโพสต์หน้าเพจเมื่อไหร่
อ่ะ อ่ะ
จองได้ทันที
โอเคนะคะ วันนี้เพจขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไหนๆ ใครอยากได้อะไร คอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะคะ ยังมีคลิปสนุกอื่นๆอีกมากมาย กดดูและกดติดตามให้พี่เอกด้วย แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย